สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นพับหัวใจมาให้ดูนะคะ พับอย่างง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆทำได้เลยนะคะ I love you ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูและวิธีการพับเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หัวใจพับของเรานะคะ พับหัวใจสวยๆ ถ้าเกิดใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เป็นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ